วันนี้มีแต่รอยยิ้มไหมคะ ไม่ค่ะ วันนี้ตอนตอนเที่ยงร้องไห้ไป เพราะว่า เจอ hate speech อีกแล้ว แล้วก็ด้วยความที่เราแบบค่อนข้างบอบบางกับ hate speech ใช่ไหมเราก็เลยร้องไห้ โทรไปร้องไห้กับแม่แงแงแบบเหมือน ลูกแง่เลย โทรไปบอกแม่ว่าแบบ เออ คือเราให้กำลังใจตัวเองทุกวันว่าเราสวยในแบบของเรา เราเก่ง เรามีดีมากกว่าอย่างอื่น มากกว่าสิ่งที่แบบคนบางกลุ่มเขาจัดเราใช่ไหมว่าเราอาจจะอาจจะบอกว่าเราอ้วน อาจจะบอกว่าเราไม่ดัง อาจจะบอกว่าเราไม่สวย ใช่ไหมแต่ว่าวันนี้แบบคือทุกวันนี้ให้กำลังใจตัวเองเรื่องความสวยตลอดแบบว่าทุกคนมีความสวยในแบบของตัวเอง ทุกคนแค่แบบเชื่อมั่นในตัวเองอะเราก็สวยได้ เราไม่จำเป็นต้องสวยเหมือนใคร เราไม่จำเป็นต้องสวยพิมพ์นิยม ทุกคนมีความสวยเป็นของตัวเอง ใช่เราก็ให้กำลังใจตัวเองทุกวันว่าสวย วันนี้เราแบบตื่นเช้ามาแปรงฟันอยู่แบบ อืม สวย มองกระจกแล้วอืม สวย แต่ว่าวันนี้แบบบังเอิญไปอ่าน คือจริงๆไม่ได้อ่าน ดี เอ็ม นะ แต่ว่า อ่าน Twitter คือ search ชื่อตัวเองแหละ แล้วมันเจอเป็นแบบประมาณว่าแบบเป็นเพจ เป็นเพจแบบ เพจไม่ค่อยดีค่ะ เป็น account แบบโมยนิดนึง ขี้โมยอ่ะ เออ แล้วแบบว่า ก็พูดประมาณว่าแบบหน้าอย่างมายูแบบไม่มีใครเอาหรอกอะไรประมาณเนี้ย มายูก็เลยรู้สึกแบบ ก็ไม่ได้อยากให้ใครมาแบบอะไรกับเราขนาดนั้น แต่ว่า คือทำไมอะหน้าอย่างเรามันทำไมอ๋ออืม มันก็เลยเกิดเป็นความน้อยใจแบบว่า หวัดดีการ์ตูน <laughs> มันก็เลยเกิดเป็นความน้อยใจแบบว่า เออ ที่เราให้กำลังใจตัวเองมาทุกวันมันแบบ มันหายไปหมดเลยอะทุกคน มันแบบ มันแบบกลายเป็นแบบเรารู้สึกกลับไปมั่นกลับไปไม่มั่นใจเหมือนเดิมอะว่าแบบ เออ หรือว่าจริงๆแล้วแบบ เราขี้เหร่ขนาดนั้นเลยเหรอ อะไรแบบเนี้ย อืม ใช่ มันเลยเกิดเป็นความแบบน้อยใจในตัวเองแล้วแบบเราก็ร้องไห้หนักมากแล้วตอนเที่ยงเราก็โทรไปหาแม่ว่าแม่แบบลูกสาวแม่แบบขี้เหร่หนูขี้เหร่ขนาดนั้นเลยใช่ไหมหนูไม่สวยขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างนี้ ไม่ไม่นี้เล่าแบบตลกแล้ว เพราะว่าเรา ข้ามผ่านความรู้สึกแย่มาแล้วไง เออ แล้วก็แบบ ก็ตอนเย็นพอเรามีความสุขแล้วก็กลับมารู้สึกว่าทุกคนผู้หญิงทุกคนมีความสวยในตัวเองอะค่ะ สวยในแบบของตัวเอง ไม่จำเป็นต้องสวยเหมือนใคร ไม่จำเป็นต้องแบบ สวยเหมือนคนนู้น สวยพิมพ์นิยมเหมือนคนนี้อย่างเงี้ย อืม ก็อย่างที่มายูพูดไปตอนต้นว่าแบบ เออ ใครๆก็สวยได้ แค่คุณมั่นใจในตัวเองว่าคุณสวย นะคะอันนี้ฝากถึงผู้หญิงทุกคนที่ไม่ไม่ไม่มั่นใจในตัวเองนะ คือต่อให้เราอ้วน เราก็สวยได้ ถ้าเรามั่นใจในตัวเอง เราอยากแต่งตัวแบบไหน เราก็แต่งได้ ถ้าเรามั่นใจในตัวเอง เรามั่นใจในตัวเองแค่นั้นพอแล้ว มันพอแล้ว อืม รักตัวเองให้เยอะๆนะคะ ทุกคน มายูก็จะรักตัวเองให้เยอะๆ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะคะ หลังจากนี้มายูจะสู้เต็มที่เลยหมายถึงสู้กับตัวเองอะสู้กับโลกทุกโลกเลย มายูไม่กลัวแล้ว มายูจะเป็นกี่โรคก็เข้ามาเลย มายูจะสู้กับทุกโรค มายูจะไม่ยอมแพ้ค่ะ อืมมายูก็มั่นใจค่ะว่ามายูสวย สวยในแบบของตัวเอง มายูจะสวยในแบบที่เป็นมายู มายูไม่ได้จะสวยแบบคนอื่นค่ะ